นี่เป็นปลานะครับ เป็นปลาเก๋านะครับ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับ และนี่คือขิงแผ่นนะครับ เอาลงไปทอดครับ คือเต้าหู้นะครับ แล้วก็จะมีผักกาดขาวกับรากผักชีนะครับ ทอดขิงนะครับ ทอดขิงให้สุกก่อนนะครับ ปกติจะทอดพร้อมกันก็ได้นะครับ แต่นี่เป็นหม้อใหญ่ครับจำนวนปลาเยอะนะครับ ผมก็เลยแยกทอดนะครับ สังเกตดูที่เนื้อปลานะครับ ยังขาวอยู่นะครับ นี่ครับพอล้างกระทะเสร็จแล้วนะครับ ก็น้ำซุปครับเป็นซุปโครงไก่นะครับ ซุปก็ใส่น้ำซุปเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องต้มนะครับ ต้องเคี่ยวนะครับ จนกว่าน้ำซุปเขาจะขาวนะครับ จนกว่าจะเข้มข้นนะครับ แล้วก็นี่ครับใส่พริกไทยครับ จะใส่นี่นะครับผักกาดขาวกับรากผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะเราต้องต้มให้เขานิ่มนะครับ นี่ครับ พอน้ำเดือดนะครับ ใส่เต้าหู้ลงไปเลยครับ ส่วนนี้ครับในหม้อนะครับก็จะมีผักชีนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติด้วยชูรสนะครับ ก็น้ำตาลนะครับ เกลือครับ แล้วก็คนอร์นะครับ พอรสชาติได้แล้วนะครับ ผมจะใส่น้ำมันงาด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับนี่ครับน้ำมันงาครับใส่ลงไปครับนี่ครับก็ตักใส่หม้อนะครับที่มีผักชีครับ ซุปปลาเต้าหู้ผักกาดขาวครับ ขอบคุณครับ